แล้วก็ เฮ้ย เชี่ย กูต้องวิ่งเหรอ กูต้องวิ่งหนีเหรอ เอาละครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Level Headed เกมแนว นั่นแหละ เกมแนวนั้นนั่นแหละ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ พอดีช่วงนี้ผมก็มีสอบที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย มา มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า Let's go เข้ามาในอะไรเนี่ย เป็นลิฟต์เหรอครับ I can do all thing ทองหิมฮูอันนี้แปลว่าอะไรวะ ช่างมาแล้วกัน โอ้นี่เป็นลิฟต์จริงใช่ไหมเนี่ย เออ นึกว่าลิฟต์ร้าง มีกราฟฟิตี้เด็กมาทำเต็มเลย แล้ว interact อะไรอะ ชั้นหนึ่งเหรอ นี่คือชั้นศูนย์อยู่ just another day แค่อีกวันหนึ่ง มืดจังนะ เช็ค message Don't forget to check โอเค อย่าลืมที่จะเช็ค fuse box ก่อนที่คุณจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็ในที่สุด back from hour อะไรวะ แปลไม่ออก โอเค ไป โอ้โห จู่ๆแม่งก็มืด นี่อะไรเนี่ย Community U Cell แล้วเปิดไฟไม่ได้เหรอ คน น่ากลัวโคตรเลยวะอ่า ออสวิตกรีน โอเค เรียบร้อย กลับบ้าน แค่นี้เลย ใช่ปะต้องไปทุกชั้นเลยเหรอ ถามจริง โอ้ my god แล้วมีสิบชั้น เฮ้ย อะไร มือถือมาครับ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะตาย My love
Some time off, eh? That little Karen thing just shakes?
อะไรอ่ะ
I kinda thought you were a sturdier worker than that. Well, if you insist, I won't stop you. But don't expect any paid time off.
Leaving us to do the rest of your dirty work? Thanks, man. Some of us actually have to work through our problems.
I've been through a hundred times worse.
Must be nice, getting some time off whenever you feel a little bit scared.
อะไรวะครับ ผมแปลไม่ทันนะ ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคำแปลมาให้ด้วย แล้วเมื่อกี้มือถือมาฮะ My love พวกเราต้องการเงิน นี่ไม่ใช่ว่ามันแย่เกินไปไหม โอ้ที่รัก คุณมั่นใจเกี่ยวกับสิ่งนี้ไหม คืออะไรวะ แล้วเขาเป็นใครอ่ะ คนนั้น <laughs> กูงงว่ะไอ้เชี่ย จู่ๆก็ เกิดเรื่องบ้าอะไรแล้วมึงก็เป็นใคร เฮ้ย ที่อะไรอ่ะ What แล้วพวกคุณเป็นใครครับ Go to next floor ไปชั้นต่อไปเลยเหรอ โอเค เสียงโคตรดัง อะไรนะ I have been tong the อะไรสักอย่างหนึ่ง งง อ้าวอ้าวอ๋อ ต้อง สุ่ม อ่า ผิด เวนเอ้ย โอเค แน่ ไม่มีคนมาแอบหลังกู ขอบคุณมากครับ ไปชั้นต่อไป ชั้นสี่แล้ว ต้องใช้มัน
You never listen to me.
เชี่ยอะไรเนี่ย
You're ruining everything.
And you always make everything about yourself.
Oh, I can't take this anymore.
I can't believe you'd say that to me.
อุ้ย เฮ้ยเชี่ย แม่งเอ้ย มึงอยู่หลังกูมาตลอดเลยเหรอเนี่ย เชี่ยกูก็ว่าใครร้องไห้วะ แม่แดด มัม กูอ่านไม่ทัน อะไรเนี่ย คือเหมือนกับเป็นเรื่องราวการทะเลาะกันเหรอเมื่อกี้ใช่ไหม เออ ผมก็ดูไม่ออกเลยนะฮะ อุ้ย
Can't you see I'm busy?
เชี่ย
This is why you don't have any friends.
อะไรของพวกมึงเนี่ย
Well, if you dislike it so much, why don't you go live with your dad?
<laughs> เอากูทุกอย่าง เป็นอะไรชักกระตุก เออมันมีการกินเหล้าเมา
Your mother is a lying bitch.
ยา
I wonder what my life would have been without you.
สูบบุหรี่กันนะครับ แล้วก็
I wish you were never born.
ชักกระตุก
<laughs> No, I'm not drunk, honey.
แล้วคุณพี่เป็นใครเนี่ยมันนั่งร้องไห้ใน
Oh, what a waste of frames.
ลิฟต์ผมทำไม
Can't why don't you
ร้องไห้ไม่พอเลย
You're so embarrassing.
หยุดได้แล้ว กูหลอนอีเวนซัมโมเดนเอ๊ะซัมโมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
You can't run from vanity.
เฮ้ย
Say you love me.
You don't understand it like I do.
เชี่ยอะไร
You should be grateful.
Now,
เออ พี่ stop มึงอะ stop เลย เชี่ย เฮ้ย เชี่ยแล้วหยุดจริง แม่งเชื่อฟังกูซะด้วย เฮ้ย When after all of that กดนี่ นี่ พัง ไม่ใช่ อันแรกสุด อ่ะ ไม่ใช่ แม่งเอ้ย โอเค ไปต่อฮะ มันแบบว่า อ้าว ทำไมป้ายนี่มัน ไป ชั้นแปด let's go อีกแล้ว แล้วคืออ่านไม่ทันเลยฮะ แม่งมันแบบ fail right away Why even try ทำไมต้องพยายาม ครูก็คุณก็พลาดเหมือนกับทุกครั้ง คุณไม่กลัวเหรอ คุณแค่อ่อนแอ นี่มันจะต้องแตกต่าง อะไรสักอย่างหนึ่งอะผมก็ไม่รู้เป็นอะไรฮะ งงเหมือนกัน
Look at this freak.
Look at it freak freak อะไร ใคร freak What ทำไมประตูเปิดอ่ะ
What's wrong with him?
อะไร เขาเป็นไรเนี่ย ไม่ได้เป็นไรครับ หัวเราะทำเชี่ยอะไร พวกเวร แม่งเอ้ย <laughs> อะไรอีก โอ้ my god ไม่จะเชื่อเลยยินดีด้วยนะ I had no idea อะไรอีกอะ คือท้องเหรอครับ จับท้องแต่ว่า มีปัญหาเหรอ น่าจะเกี่ยวกับการท้องนี่แหละครับแต่ร้องไห้อย่างนี้ผมมองว่าน่าจะ แท้งหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะอ่ะ เกมมันกำลังเล่าเนื้อเรื่องให้เรา ไปเรื่อยๆเชี่ยอะไรอ่ะ อะไร เสียง เสียงมัน What? My love I don't know how can we ever get past this จะไม่รู้เลยว่าจะผ่านเรื่องราวอย่างนี้ไปได้ไง เมื่อฉันต้องการคุณมากที่สุดคุณก็ไม่ได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว อะไรวะเนี่ยไม่เงย เหี้ย ช่องคลอดเหรอ เฮ้ย แม่งตกใจ กูกูมุดช่องคลอดอยู่หรือไงวะเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย น้องหมี ทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย มีของเล่นด้วยครับ เออ วิ่งแล้วกูวิ่งยาวๆเลยฮะ ผมว่าใช่ว่ะ แทงแน่ๆเลยครับเมียเรา แล้วก็ เฮ้ย เชี่ย กูต้องวิ่งเหรอกูต้องวิ่งหนีเหรอไอสัตว์ กูต้องวิ่งหนีเหรอ กูต้องวิ่งหนีไอสัตว์เอ้ยอย่าตามมา ขอโทษกูไม่ตั้งใจ กูขอโทษ ขอโทษกูผิดไปแล้ว กูผิดไปแล้วเพื่อน อย่า ขอร้อง อุ้ย ไอสัตว์ มึงไปไกลเลยนะ เหี้ย อะไรตามกูมาอีกเหรอ เฮ้ย ลบมึงบ้าเปล่า อะไรอ่ะ กูอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะ กูตกนอกเกมแล้วปะเนี่ย โอ้โหโคตรลายตาเลยทุกคน อ่าปิดได้ไหม ปิดพอได้ What? สักที่หนึ่ง โอ้ผมคือผมแปลไม่ทันเพราะว่าผมเรียบเรียงประโยคได้ไม่ทันอะตอนเนี้ย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ คือทั้งเรื่องมันน่าจะมีแบบ เนื้อเรื่องมันน่าจะเข้มข้นน่ะเออเพราะงั้นผมต้องใช้เวลาในการเรียบเรียงแต่ผมเรียบเรียงไม่ทันก็ จะแปลไว้ให้แล้วกัน โอเค จบแล้วพร้อมกับเพลงเพราะๆจะมีลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย เออใช้ได้นะครับเนื้อเรื่องน่าจะดีแหละแต่ว่าผมแปลไม่ทันเลยวะ เดี๋ยวจะแปลแล้วแบบไม่เข้าใจกันนะฮะ เดี๋ยวแปลไว้ที่หลังแล้วกัน แม่งอะดรีนาลีนสูบสูบฉีดแบบสุดๆอะตอนสุดท้าย โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ Level Headed ก็เป็นไงกันบ้างนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยผมเดานะ ตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องหรอกเพราะว่าข้ามแปลแบบอะไรไม่ค่อยทันแต่ เท่าที่ดูเท่าที่เล่นมาเนี่ยน่าจะ มีการทำแท้งครับเออ แล้วเหมือนกับ ภรรยาเราก็ ฆ่าตัวตายหรือเปล่า นะครับ หรือไม่ก็ตายไปพร้อมกับลูก เออซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวตอนแปลเนี่ยผมก็น่าจะได้รู้อีกทีนึงนั่นแหละ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากที่มารับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ